สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะฮะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิว Master Grade 1:100 GUNDAM VIRTUE ของทาง Bandai นะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะมี 2 ร่างนะครับ มี 2 ร่างนะ ก็ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็รู้จักตัวนี้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างดังเลยทีเดียวสำหรับกันดั้ม Double O นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่ 4 นะครับของทาง ซีรีส์นี้ที่ออกมานะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าตัวนี้นะครับสำหรับแฟนๆ Double O นะครับรอคอยกันถึง 12 ปีเลยถึงจะได้ครบแก๊งนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าตัวนี้นะครับมันมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ผมรู้สึกยังไงกับมันดีกว่านะไอ้เรื่องการประกอบนะครับ คิดว่านะฮะไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับสำหรับงานของ Bandai นะฮะเอาเป็นว่าเรามาดูลูกเล่นตัวนี้แล้วก็ความรู้สึกของผมที่ได้จับงานตัวนี้ดีกว่านะครับเพราะผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่จับงานจีนเยอะนะครับ พอมาจับตัวนี้รู้สึกยังไงบ้าง และมีความคิดเห็นยังไงสำหรับงานตัวนี้ที่ อาจจะถูกก๊อปหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็เป็นว่านะครับคลิปนี้นะครับอย่างเช่นเคยนะครับ สรุปไปตรงนี้เลยครับ งานตัวนี้นะฮะ การประกอบ นะครับ ตามสไตล์ Bandai ไม่ยากนะครับ แล้วก็ ถามว่าคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไหม ผมมีความรู้สึกว่าแพงไปหน่อย นะครับอ่ะเอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดคลิปกันดีกว่านะครับ ว่าทำไมผมถึงคิดว่าแพงไปหน่อยนะฮะอ่ะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Gunplaman ด้วยนะครับ กล่องนี้นะครับมีอะไรมาให้เราเล่นบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็น GN Beam Saber นะครับหนึ่งคู่ด้วยกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อันต่อไปนะครับจะเป็น GN Rifle นะครับ ซึ่งไม่มี จุดไหนขยับได้เลยนะครับอ้อมีครับมีจุดนี้นะครับ เอาไว้ล็อกกับต้นแขนได้เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวปืนนะครับ ทื่อๆดื้อๆเลยนะฮะ เรียกว่าไม่มี detail อะไร ให้เราดูแบบว้าวเลยนะ มีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็มีตัวเอฟเฟกให้เรามาเล่นอีกหนึ่งอันนะครับ โดยเสียบเข้าไปที่ตรงปลายปืนนะครับ ก็จะเป็นเหมือนลำแสงที่ยิงออกมา แค่นี้เอง แบนๆเลยแบนๆนะครับหนึ่งอัน แล้วก็ GN Shield นะครับ ก็เป็นโล่นั่นเอง แล้วก็ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นที่ติดแขนนะครับ ส่วนตัวโล่นะครับ ไม่มีตรงไหนขยับได้เลยนะฮะ ตันๆดื้อๆเลยนะครับ แบนๆนะครับหนึ่งอัน ไม่เหมือนของ Exia นะ ของ Exia ยังพอแบบขยับได้ แล้วก็detail ในการประกอบก็ดีกว่านี้ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็น สำหรับตัว GN Bazooka นะครับ จะมีลูกเล่นอยู่ตรงด้ามจับนะครับ สามารถพับขึ้นมานะครับ แบบนี้นะฮะ เพื่อกางนะครับ และให้ตัวหุ่นถือตรงนี้ได้ นะครับ ที่เหมือนหน้ากล่องนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้ขยับได้นะครับ แล้วก็ตรงปลายกระบอกชิ้นสีเหลืองนะฮะ สามารถที่จะยืดออกมาได้นะครับ แต่มันเขี่ยยากหน่อยนะครับ อะไรมางัด โอเคนะครับมันก็เป็นประมาณนี้ นะครับ ยืดออกมาได้นะแต่มันก็เขี่ยยากหน่อยนะครับต้องหาอะไรเขี่ยหน่อยหรือไม่ก็ถอดตัวนี้ออกมาแล้วเขี่ยกันเลยนะครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลย สำหรับ GN Bazooka นะครับพับเก็บไปเลย อาวุธนะครับมีมาแค่นี้นะฮะมีมาแค่นี้เอง ต่อมานะครับเป็นมือนะครับที่ให้มาทั้งหมด4คู่ด้วยกันนะครับจะมีที่ตัวหุ่นนะฮะเป็นแบบชนิดกลางมือแล้วก็อันนี้จะเป็นชนิด เหนี่ยวไกนะครับสำหรับเหนี่ยวไกปืนนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นแบบเอาไว้ถือ beam saber นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นกำหมัดนะฮะ ก็เหมือนของไดนาเมสนะครับ4อันเลยเก็บไป ทีนี้นะครับเรามาดูกันที่ตัวหุ่นบ้างนะครับว่ามันมี ลูกเล่นนะครับหรือจุดขยับอะไรยังไงบ้าง นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ประกอบชิ้นส่วนเข้าไปให้หมดนะครับ ให้มันเป็นร่างนี้ก่อนนะครับเป็นร่างที่เรียกว่า Gundam Virtue นะครับจะเห็นได้ว่านะฮะชุดเกราะมันนะครับ เรียกว่าหนาบึกอ้วนตึบเลยทีเดียวนะฮะ เรามาดูจุดขยับนะครับในร่างนี้นะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับในส่วนของเอาฐานออกดีกว่า อย่างแรกนะครับในส่วนของตรงหัวมันนะครับตรงหัวมันนะฮะจะขยับได้เล็กน้อยนะครับเพราะว่าเกราะที่เสริมเข้ามาที่หัวมันเนี่ยนะครับทำให้หัวมันหนานะครับใหญ่มากเลยนะครับจะขยับได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะนี่ประมาณนี้นะครับ ชิ้นสีเหลืองตรงข้างคอนะครับสามารถพับเก็บลงไปได้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ต่อมานะครับตรงช่วงหน้าอกนะครับชิ้นนี้ก็เปิดได้ครับ จริงๆชิ้นนี้มันมีไฟนะมันสามารถใส่ไฟได้แต่ผมไม่มีนะครับหลอดไฟผมเลยไม่ได้ทำการติดตั้งไฟเข้าไป นะครับแล้วก็ชิ้นนี้ครับเปิดได้ฮะจริงๆนะครับมันจะมองเห็นคนขับข้างในซึ่งตอนนี้มันมืดแต่มันมองไม่เห็นเลยนะครับ งั้นขออนุญาตไม่ต้องดูแล้วกัน แล้วก็ต่อมานะฮะจุดขยับต่อมาก็จะเป็นในช่วงของตรงแขนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราติดตั้ง backpack เข้าไปนะครับแขนมันจะขยับได้น้อยลงนะฮะเพราะว่ามันติดช่วง backpack ด้านหลังนะครับทำให้หัวไหล่ตรงนี้นะครับยกได้นะครับเดี๋ยวลองบิดดูสิ อ๋อจริงๆมันก็ยกได้อิสระนะครับเพราะว่าตัวนี้มันหลบได้ผมลืมไปนะมันยกหลบได้นะครับ แขนนะครับสามารถขยับได้ เยอะเลยนะครับหมุนขึ้นมาได้สุดนะฮะ แต่หมุนรอบไม่ได้แน่นอนครับเพราะติดชิ้นหลังนะครับส่วนการยกแขนออกไปด้านข้างนะครับเอาอันนี้หลบไปก่อน มันก็ยกได้ประมาณนี้นะครับ ยกได้ประมาณนี้สุดหรือยังสุดแล้วนะครับสุดแล้ว ติดชิ้นนี้แล้วนะฮะ ขอโทษนะครับมืดไปนิดหนึ่งนี่ ติดชิ้นนี้แล้วนะครับยกไม่ได้แล้ว ก็เรียกว่าขยับได้แค่ตรงนี้แล้วส่วนพับเก็บลงมามันก็จะติดตรงช่วงเอวมันเองนะครับตรงนี้ แล้วก็ข้อศอกนะครับพับนะครับได้ครับ พับได้ เรียกว่าสุดของมันก็คือตรงนี้แหละเพราะมันติดแล้วนะครับมันติดชิ้นเกาะชิ้นนี้ นะครับ แล้วส่วนตรงต้นแขนนะครับสามารถหมุนได้นะครับตรงนี้มันจะหมุนข้อนี้นะครับไม่ได้หมุนข้อในนะหมุนข้อนี้ นี่มันจะหมุนได้รอบเลย ลงมาที่ข้อมือครับพับได้นะฮะพับได้เยอะอยู่นะเนี่ยนะครับแล้วก็ยังสามารถหมุนรอบได้ด้วยนะ โอเคสำหรับตรงแขนนะครับ นี้ลงมาตรงช่วงขานะครับ ช่วงสเกิร์ตหน้าตรงนี้ครับเปิดได้เยอะอยู่นะเปิดได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็ช่วงตัวข้างหลังนะตัวนี้จะขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นชิ้นเกราะแบบทั้งชิ้นแบบนี้เลย นะครับเข้ามาเสียบที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นชิ้นนี้จะขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับ เสียบกลับไปก่อน นะครับสำหรับชิ้นหลังนะ ต่อมานะครับ ตรงช่วงขานะครับตรงช่วงขา แน่นอนครับเกาะขานั้นใหญ่มากนะครับทำให้การขยับนั้นค่อนข้างลำบากนะครับอันนี้เราลองขยับไปด้านหน้าดูเนี่ยได้แค่นี้เองติดตรงนี้แล้วนะครับติดตรงนี้ นะขยับไปด้านหลังครับติดตรงนี้แล้วนะครับติดตรงนี้ขยับได้แค่นิดเดียวนะส่วนกลางขาไปด้านข้างนะครับก็ติดชิ้นข้างเช่นกันก็กางได้แค่นี้ นะฮะ ทีนี้ลองพับตรง ช่วง ข้อพับนะครับของตรงขานะฮะพับได้แค่นี้ครับเพราะติดชิ้นนี้แล้ว นะครับถ้าจะพับมากกว่านี้ต้องโยกมาด้านหน้าครับแล้วพับเข้าไป มันก็ได้เท่านี้แหละนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนตรงเท้านะครับเรียกว่าไม่ต้องพูดถึงเลยแทบจะขยับอะไรมากไม่ได้เลยนะครับตรงเท้าติดไปหมดเลย นะครับ นี่คือจุดขยับของมันนะครับของ Gundam Virtue นะครับ ในฟอร์มที่ใส่ เกราะหนาเข้าไปทั้งตัวนะครับทีนี้เรามาดู backpack นะครับ backpack ตัวนี้นะฮะ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ backpack นะครับ ซึ่ง backpack นะฮะจะสามารถขยับเล่นได้นิดหน่อยนะครับก็จะมีตรงนี้ข้อแรกนะครับขยับขึ้นได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ขยับลงได้ นะครับเท่านี้เองนะครับประมาณเรียกว่าเท่าไหร่ดี90องศาได้มั้ง ส่วนตัวนี้นะครับตัวดำๆชิ้นนี้นะครับจะสามารถหมุนสวิงได้รอบเลย นะครับแล้วก็ตัวชิ้นนี้นะครับชิ้นด้านหน้านะฮะจะสามารถยืดนะครับเปิดได้นะครับที่เขาเรียกว่า GN Field หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับ ทีนี้นะฮะ ตรงปลายนะครับด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีปืนซ่อนอยู่ นะครับซึ่งมันสามารถยืดปลายกระบอกได้นะครับโดยการดึงชิ้นนี้ออกมา ในส่วนของตัวนี้นะครับปลายปืนนะครับมันสามารถยืดออกมาได้ครับโดยการดึงตัวนี้นะครับ ดึงตัวนี้ อย่าหลุดทั้งยวง หน้านี่ นี่นะครับมันจะยืดมาได้อย่างข้างนี้ นะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันเปิดได้นิดนึงนี่มีชิ้นสีเหลืองซ่อนอยู่ข้างใน นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับติดตั้งเข้าไปที่ด้านหลังนะครับมันจะสามารถโยกปืนนะครับขึ้นมายิงด้านบนได้นะครับโดยทำแบบนี้ นี่ ทำได้ทั้งสองข้างนะครับทำได้ทั้งสองข้างเลย นี่ก็คือ ร่างนะครับที่เป็น พี่อ้วนนะครับ GUNDAM VIRTUE ซึ่งผมไปหาข้อมูลมานะครับพอเวลามันถอดนะครับเกราะชั้นนอกออก รู้สึกว่ามันจะชื่อ นูตเล่หรือนัทเล่สักอย่างนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมจะถอดนะครับให้มันเป็นร่างผอมให้ดูนะครับ ว่าแล้วนะครับขอเคลียร์นิดนึง ทีนี้นะครับผมจะทำการปลดเกราะหนักมันออกทั้งหมดนะครับให้เหลือร่างผอมเพรียว นะครับ เริ่มแรกนะฮะปลดที่ตัวชิ้นนี้ก่อนเลยนะครับ backpack นะครับดึงมันออกมาได้เลยทั้งแบบนี้ นะฮะทั้งยวงเลย แล้วก็ต่อมานะครับดึงชิ้นหลังก่อนเลยดึงง่ายดีนะครับชิ้นนี้ ดึงออกมาเลยนะครับเพราะตัวนี้มันมีแค่เดือยเสียบ ตัวเนี้ยนะครับเล็กๆชิ้นเดียวเสียบที่ตรงนี้ ชิ้นต่อมาปลดอะไรดีนะครับ ปลดนี้ก่อนเลยนะครับไอตัวชิ้นสีดำข้างขานะฮะ ปิดตัวนี้ลงไปแล้วก็ดึงมันออกมานะครับแล้วก็ปลดนะครับออกมาตรงๆกันแบบนี้เลย อีกข้างหนึ่ง ปึ๊บ โชะโชะ แล้วก็ปลดทิ้งกันไปเลยครับชิ้นหน้าครับดึงออกไปดื้อๆเลย นะครับแล้วก็ลงมาจะเป็นในส่วนของแขนก่อนแล้วกันนะครับแขนแล้วก็ ดึงออกมาเลยนะครับแบบนี้ อีกข้างหนึ่ง ปลดได้ง่ายมากนะ นี้มาลงหัวไหล่นะครับตรงหัวไหล่เราต้องถอดชิ้น นี้ออกก่อนนะครับชิ้นบนออกก่อน หลุดทั้งอันเลยช่างมันนะครับจริงๆแล้วตรงหัวไหล่นะครับมันจะเป็นการประกบครับ2ชิ้นแล้วก็ชิ้นบนล็อก นะฮะ นี่เป็นแบบนี้ชิ้นบนก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ออกจากกันอีกทีหนึ่ง นะครับ อีกข้างหนึ่ง ปลดออกมาเลยนะไหนมันปลดง่ายนะ นี่ก็จะเหลือส่วนตรงลำตัวกับหัวนะเอาตรง ลำตัวก่อนแล้วกันนะครับลำตัวให้เราดึงชิ้นหลังออกก่อน นะครับ ชิ้นหลังออกชิ้นหน้าก็จะออกได้เลย นะครับอีกข้างหนึ่ง ดึงชิ้นหน้าออกชิ้นหลังออกแบบนี้ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับสามารถ ปลดได้เลยครับโดยการดึงออกมาตรงๆนะฮะ ชิ้นนี้นะครับจะดึงออกก็ได้ไม่ดึงออกก็ได้นะแต่ผมดึงออกดีกว่านะ ต้องดึงสิต้องดึงออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเหลือตรง ลืมชิ้นนี้ ชิ้นเอวมันนะครับสามารถ ปลดชิ้นนี้ออกก่อนนะฮะชิ้นหน้า ชิ้นหน้าออกก่อนนะครับ ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นข้างดึงออกได้เลย เฮ้ยลืมเลยเปล่า ไม่ลืม แยกจากกันได้เลยครับ อ๋อมันติดลำตัวนะเราต้องยืดลำตัวก่อนนะครับ ยืดลำตัวออกก่อนมันถึงจะออกได้นะฮะ ติดกลับเข้าไป ฮึบ ครั้งนี้เหมือนกัน หลุดแล้ว ทีนี้เหลือหัวอย่างเดียว นะครับเหลือหัวอย่างเดียว ชิ้นแรกครับถอดตรงนี้เลยหลังหัวเลยนะครับชิ้นนี้ อ้าวชิ้นหน้าหลุดออกมาก่อนนะครับไม่เป็นไรนะชิ้นหน้านะ ออกมานะครับแล้วก็ตรงหัวด้านบนนะครับกดออกเลยตรงๆ1ชิ้นแล้วก็ชิ้นนี้ครับดึงออกมาตรงๆอีก1ชิ้นซึ่งเราจะต้องใช้ ชิ้นนี้นะครับเราต้องใช้ชิ้นนี้เพราะฉะนั้นดึงออกมาก่อน นี่ ชิ้นนี้นะครับสำคัญครับวางไว้ก่อนนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ซ่อนอยู่นะครับคือตรงเขาสีเหลืองๆนะฮะชิ้นนี้นี่มันซ้อนกันอยู่อย่างนี้เลย นะ เมื่อกี้นะครับมีใครดูออกมั้งว่ามันติดกันอยู่อย่างเนี้ยนะฮะนึกว่าใช้แบบถอดเปลี่ยนทั้งอันเนาะจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับใช้การประกบกันนะฮะ ดึงออกมา เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับเราได้ตัวหุ่นที่เป็นตัวผอมเพรียวแล้วนะครับที่ชื่อว่านัทเล่หรือเปล่า <laughs> นะฮะโอ้ยลืมนะครับลืมเท้าชิ้นหนึ่ง เท้าก็ดึงนะครับดึง ชิ้นหลังนะครับ แล้วก็ดึงชิ้นหน้าออกมาตรงๆดึงชิ้นหลัง ชิ้นหน้า เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้กองขยะอีกหนึ่งกองแล้วนะครับ และนี่นะครับคือร่างนะครับร่าง GN 004 นะครับ Gundam นัทเล่นะฮะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดนะครับขออภัยด้วย นะครับซึ่งตัวหุ่นนะฮะ detail ต่างๆนะครับมันก็ ผมว่ามันก็โอเคนะ detail มันก็เยอะดีนะ ซึ่งโครงในนะครับมันก็ใช้ของ ตัว Dynames นะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับมีเปลี่ยนบ้างบางจุดนิดหน่อย นะครับ ทีนี้ตัวหุ่นนะครับผอมเพรียวแล้วนะครับเรามาดูจุดขยับกันนะฮะว่ามันขยับยังไงได้บ้างนะครับเริ่มจากตรงหัวครับแน่นอนครับ หัวขยับได้เท่าเดิมนะครับหัวขยับได้เท่าเดิม แล้วก็ตรงชิ้นนี้ครับชิ้นเดิมครับพับได้นะฮะ ลงมาเป็นช่วงเอวนะครับช่วงเอวตรงนี้นะครับ มันจะเอี้ยวได้อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหม มันจะบิดได้เล็กน้อยนะครับมันจะบิดได้เล็กน้อยแล้วก็สามารถหมุนตัวได้นะครับ ประมาณหนึ่ง นะฮะประมาณหนึ่ง ทีนี้ในส่วนของตรงแขนนะครับตรงช่วงนี้นะครับมันจะยืดออกมาได้นะครับเพื่อให้เรานะครับเอี้ยวนะครับแขนมาด้านหน้าแบบนี้ได้ นิดหนึ่ง นะครับ เปิดออกไปก็ได้แบบนี้ นะครับสามารถทำให้เรากางแขนมันออกไปได้มากขึ้น นะแต่มันดูไม่สวยนะเพราะมันเห็นโครงข้างในงั้นเราเก็บเอาไว้ดีกว่านะครับเก็บเอาไว้ เสร็จแล้วนะครับตรงช่วงข้างหน้าตัวนี้เหมือนเดิมเปิดไปแล้วเนาะข้างหลังจะเป็นตัวGN Drive นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวล็อกนะฮะสีเทาๆเปิดได้นะครับแล้วก็ดึงออกมาได้ ก็มีตัวนี้ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ขอเก็บไปก่อนนะตัวนี้ เอาออกมาเลย อันนี้ปิดไปเพียวๆก่อนเสียเวลา ล็อกไป ทีนี้ลงมานะครับเป็นช่วงแขนนะครับแขนก็จะสามารถพับได้มากขึ้นแล้ว นะครับพับได้มากขึ้น นะพับได้สุดนะครับ แล้วก็ตอนยกแขนครับสามารถยกชูได้มากขึ้นนะฮะยกชูได้มากขึ้นแบบนี้ นะครับแน่นอนนะหัวไหล่ตัวเดิมครับหมุนได้รอบนะครับหมุนได้รอบ ตรงช่วงขา นะครับทีนี้นะครับมันไม่มีอะไรมาปิดกั้นแล้วนะมันก็จะสามารถขยับได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนี่ ยกได้สุดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับมันไม่มีชิ้นส่วนที่เป็นปิดนะครับตรงต้นขาทั้งหน้าและหลังนะครับเพราะฉะนั้นการสวิงมันเลยได้มากกว่าปกติ นะครับแล้วก็ตรง หัวเข่านะฮะตรงหัวเข่า พับได้นะครับพับได้นะครับ สุดเหมือนกันนะ แล้วก็ ในส่วนของตรงข้อเท้านะครับตรงข้อเท้า นี่ ก็บิดได้เยอะอยู่นะครับเนี่ยโอ้โหเรียกว่าข้อพลิกได้เลยนะ ข้อพลิกได้เลยแล้วก็หมุนได้รอบนะครับ ปลายเท้านะครับพับได้ไหม พับลงไม่ได้นะครับแต่พับขึ้นได้เล็กน้อย นะครับ ส่วนตรงส้นนะครับขยับไม่ได้ล็อกตาย โอเคนะครับทีนี้นะฮะตัวนี้นะครับมันจะต้องมีอะไรมันจะต้องมีผมสินะครับถ้าไม่มีผมมันก็ไม่ครบสูตรนะครับ ทีนี้ไอชิ้นที่ผมบอกว่ามันสำคัญที่ติดอยู่ตรงหลังหัวนะครับที่ผมดึงออกมาชิ้นนี้นะครับมันได้ใช้แล้ว ก็คือเราต้องเอานะครับ ชิ้นที่เป็นเหมือนหนวดหรือผมเนี่ยนะฮะเอามาติดตั้งเข้าไป กองไว้ก่อน ชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกเลยจะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็คือชิ้นนี้นะฮะชิ้นนี้ นะครับจะติดเข้าไปตรงช่วง หน้าอกนะครับ ไม่ใช่ดิเขาเรียกต้นคอดิเรียกต้นคอตรงนี้ หนึ่งชิ้นนะครับ สูงไปโทษที แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ได้แล้วนะครับชิ้นหน้านะครับต่อไปเอาชิ้นเล็กอีก2ชิ้นนะครับมาติดเข้าไปตรงที่ข้างหน้ามัน ไม่ใช่ข้างหน้านะข้างข้างหน้ามัน เอาติดผิด ต้องติดข้างนี้นะฮะติดข้างนี้ นะครับได้แล้วนะฮะ ได้หนวด <laughs> ได้หนวดแล้ว นะครับต่อไปนะฮะชิ้นนี้ครับ จะเป็นการซ้อนกัน3ชั้นนะครับ เห็นไหม3ชั้นเลย มันจะได้เป็นผมด้านหลังนะครับซึ่งเราจะต้องเอาเข้าไปติดตั้งที่ตรงหลังหัวตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็เอาชิ้นนี้ที่ผมบอกว่าสำคัญชิ้นนี้นะครับมาปิดเข้าไป ฮึบ ได้แล้วเป็นไอ้หนุ่มผมยาวแล้วนะครับ เป็นชิริวเลยนะครับเป็นหนุ่มผมยาว เป็นยังไงบ้างครับผมกลับผิดหวังกับไอ้ชิ้นนี้นะครับผมนึกว่ามันจะเป็นยางๆนะยางๆแบบดัดเล่นได้นะให้มันดูผิวๆหน่อย นะครับทีนี้ดูแข็งเป๊กไปเลย นะครับ สำหรับ Gundam นะครับเนิร์ดเล่นัทเล่ชื่ออะไรช่างแม่งเรียกไม่ถูกก็ทีนะครับ สำหรับพี่ผอมตัวนี้นะครับพี่ผอมตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ detail เป็นไง ผมชอบนะผมชอบไปตรงแผ่นเนี้ยนะครับที่มันสะท้อนกับแสงแล้วมันจะเป็นลุ้งๆในบางมุมนะฮะผมชอบนะเนี่ย เห็นไหมมันดูลุ้งๆหน่อย เฟี้ยวดีนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าตัวนี้นะผมรู้สึกยังไงกับมันบ้างนะแล้วมันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มยังไงนะครับเดี๋ยวขอแต่งตัวมันแป๊บหนึ่งนะฮะ เราพูดถึงตัวนี้กันบ้างนะครับว่ามัน ดียังไงไม่ดียังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับการประกอบนะครับแน่นอนครับการประกอบตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับประกอบได้ลื่นมือตามสไตล์บันไดทั่วไป นะครับแล้วก็ พูดถึงรายละเอียดนะครับต่างๆนะครับของตัวหุ่นนะครับ ถือว่ารายละเอียดดีนะครับรายละเอียดดี แต่ ผมมีความรู้สึกว่า งานตัวนี้นะครับมันน่าจะเพิ่มนะครับรายละเอียดในการประกอบเข้าไปให้ได้มากกว่านี้นิดนึง นะครับ อย่างเช่นนะฮะตรงช่วงขาเนี่ยนะครับ ช่วงเกาะชั้นนอกทั้งหมดดีกว่าที่เป็นเกาะหนานะฮะมันเป็นการประกอบที่คล้ายๆ high grade นะครับคือชิ้นใหญ่ๆประกบกันแล้วก็จบ นะครับไม่มี detail ในการประกอบมาให้เป็น 1 ชิ้นก่อนแล้วค่อยไปประกบเป็นชิ้น 2 ชิ้น 3 อย่างนี้ อย่างเช่นนะครับในส่วนของตรงขานะฮะ ก็จะมีชิ้นหลักๆ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ1ชิ้น ชิ้นสีเทาชิ้นใหญ่ 1 ชิ้นนะครับ ประกบกันแค่นี้เอง มันก็ออกมาเป็นชิ้น เรียกว่าสมบูรณ์แล้ว นะครับ ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าตรงนี้นะฮะมันสามารถที่จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมได้นะครับ มันควรจะแบบเปิดโน่นเปิดนี่ได้นิดหน่อย นะครับ อย่างตรงชิ้นสีเทาตรงเนี้ยมันเปิดชิ้นนี้ได้โอเคนะครับ อย่างเงี้ยเปิดได้มีลูกเล่น แต่ชิ้นตรงสีขาวชิ้นนี้นะครับ แทนที่มันจะมีจุดนะครับที่ซ่อน missile หรือซ่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ สักหน่อยก็ไม่มีเลยนะครับรวมไปถึงตรงท่อนแขนนะครับ แล้วก็ตรง ที่เป็นติดอยู่ตรงข้างเอวมันนะครับเดี๋ยวหันหลังมานะครับ ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้นะฮะไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะ จริงๆแล้วมันควรจะแบบมีไอ้นั่นเปิดได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันน่าจะดูดีกว่านี้ ทีนี้มันกลับกลายเป็นทื่อๆไปซะหมดเลย ซึ่งผมมองว่านะครับ ราคาที่จ่ายไปตรงนี้นะครับ กับหุ่นที่ได้มาผมว่านะ ความรู้สึกส่วนตัวนะ มันแพงไปนิดนึง นะครับ เพราะว่าลูกเล่นน้อยไปหน่อย เท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องความสวยงามแน่นอนครับ ตัวนี้สวยงามอยู่แล้ว ถามว่าความชอบผมชอบแค่ไหนผมชอบถือว่าชอบเลยนะตัวนี้ถือว่าชอบเลย เพราะว่าผมชอบกันดั้มที่มีขนาดใหญ่ๆนะ <laughs> บึกๆแน่นๆนะครับ ดูมันแบบ เขาเรียกอะไรดูเต็มอ่ะมันดูเต็มไม้เต็มมือแล้วดูอุปกรณ์มันเต็มดีนะครับ อย่างเงี้ยผมชอบนะฮะแล้วก็อีกอันนึงที่ผมเสียดายมากเลยมันน่าจะมี Action Base มาให้ นะครับ กล่องนี้ไม่มี Action Base มานะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ผมคิดว่า ผมคาดหวังไปเองแหละผมก็เลยผิดหวังกับไอ้ชิ้นเนี้ยนะครับ คิดว่ามันจะเป็นยางๆนะครับ ที่ไหนได้มันเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับหัก ถ้าจะหักให้แบบหักฉากเลยอ่ะหักแน่นอน นะครับ อยากได้เป็นยางๆซะมากกว่านะมันจะดูดีกว่านี้ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะอย่างเช่นพวกนี้นะครับ ไม่มีลูกเล่นอะไรมาเลยนะครับ ทื่อๆอย่างเดียวเลยแบนๆเลยนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ นะครับ หรือไม่ก็แถมไฟมาสักหน่อยก็ยังดีนะสักดวงหนึ่งก็ยังดีนะครับ ราคาต้อง 2,000 กว่า นะครับ ไม่กว่าหรอก 2,000 ประมาณ 2,000 กลางๆ 2,000 ต้นๆเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิด เทียบกับตัวไดนาเมสอะไดนาเมสมันแค่ประมาณพัน ไม่ถึง 1,500 ถูกไหม มันถูกกว่าตัวนี้ต้องประมาณ 700-800 เลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับก็ตัวนี้นะครับแล้วแต่นะครับคนชอบแล้วกันแต่ถามว่าถ้าเกิดผมให้ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟน Double O นะ2กล่องครับ กล่องหนึ่งพี่บึกกล่องหนึ่งพี่ผอม นะฮะมันถึงจะครบชุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ Master Grade 1/100 GUNDAM VIRTUE นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องGunplamanด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรกดกระดิ่งเราก็ไม่ได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ